สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ตลาดหุ้นไทยบอกเลยว่า โอ้โห เกิดแผ่นดินไหวด้วยว่าดัชนีลงไปแตะจุดต่ำสุดนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด จุดนะ แต่ว่าก็ปิดตลาดณเวลานี้นะว่าตลาดปิดปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด จุด ลดลง เก้าจุดสองเจ็ด จุดนะครับ คิดเป็น ศูนย์จุด ห้าหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ เก้าหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบหกจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย และบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินจะมาสรุปภาพรวม รวมถึงมุมมองในวันพรุ่งนี้ว่า ตลาดหุ้นจะมีทิศทางเป็นอย่างไรนะวันศุกร์สุดสัปดาห์ด้วยสักครู่ครับ ครับผมน่าจะติดธุระเดี๋ยวมีต่อสายไปถึงคุณวิจิตรอารยพิสิทธิ์นะครับ ผู้อำนวยการอาวุโสบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองสักครู่ครับ สวัสดีครับคุณวิจิตรครับ
ครับ สวัสดีครับ พี่ประสิทธิ์ครับ
ครับผมนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้ตลาดหุ้นธุรกิจทำการเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยดัชนีลดลงเพียงแค่ เก้าจุดสองเจ็ด จุดแค่นั้นเองคุณวิจิตรมองดูภาพรวมวันนี้เกิดอะไรขึ้นแบบว่าโอ้โหระหว่างช่วงการซื้อขายนี้ต้องบอกว่าหุ้นลงไปลึกกันในทีเดียววันนี้
ครับ ก็วันนี้เป็นภาพของการย่อแล้วดีดนะครับ ก็คงตอบรับปัจจัยลบช็อตแรกก่อนจากการประชุมเฟดเมื่อคืนที่ เหมือนกับยังไม่กล้าที่จะปล่อยพวก อ่า โมเมนตัมของความชัดเจน อย่างเช่นการลดขนาดงบดุลอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้ตลาดอาจจะเกิดจังหวะในการตกใจบ้าง แต่ว่าท้ายสุดเนี่ยผมเชื่อว่า เอ่อ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าทิศทางของตัวดอกเบี้ยตอนนี้ตลาดก็คง forecast เหมือนเดิมว่า เอ่อ ทิศทางของการปรับขึ้นเนี่ยสักสี่ครั้งอย่างต่ำภายในปีนี้อยู่แล้ว แล้วก็เงินเฟ้อก็อาจจะเป็นภาพของการยืนยืนถ้าเกิดดอกเบี้ยขึ้นมาเงินเฟ้ออาจจะเป็นภาพของการลดลงในช่วงถัดไปเนี่ยคีย์หลักๆเนี่ยจริงๆ เอ่อ ไม่ได้แย่มากมากขนาดนั้นที่จะต้องกระแทก อ่า ตลาด อ่า ฝั่งของตัว เซ็ต Index ลงไปนะครับ ก็มีแรงซื้อกลับค่อนข้างดีเลยทีเดียว ถือว่าวันนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งครับ กระแทกลงไปแล้วก็ดึงกลับมาที่เส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันที่โซนสักประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ จุดนะครับ ผมเชื่อว่าโมเมนตัมแบบนี้ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็เชื่อว่าช่วงถัดไปเนี่ยเดี๋ยวตลาดจะเริ่มเล่นกับ story อื่นแล้ว เช่นในเรื่องของตัวผลประกอบการของตัวบริษัทจดทะเบียนนี้มากขึ้นนะครับ
อืมวันนี้เห็นอัศวินขี่ม้าขาวมานั่นคือกลุ่มของ ไอ ซี ที คุณวิจิตรมองยังไงครับตรงจุดนี้ครับ
ใช่ครับ เอ่อ ทิศทางของ ไอ ซี ที เนี่ยก็ต้องบอกว่าวันนี้ช่วยตลาดได้ค่อนข้างดีนะครับ ทั้งฝั่งของตัว เอ่อ True ดี แท็ก ขึ้นมาค่อนข้างสวยทีเดียว แล้วก็เบรกตัวแนวต้านในช่วงสั้นๆเนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับ ผมเชื่อว่า เอ่อ ทิศทางของตัวเนี่ยตอนนี้ก็คือตลาดยังคงเก็งกับ story ที่เคยประกาศมาก่อนหน้านั้นก็คือการควบรวมนะครับ ควบกิจการกันในนี้เนี่ยภาพรวมตอนนี้ความไม่ชัดเจนยังคงมีอยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่มีใครออกมาฟันธงว่าท้ายสุดเนี่ยสองบริษัทนี้จะเดินหน้าเข้าสู่ อ่า บริษัทใหม่นะครับ ได้ ได้ timing ยังไง แต่ว่าโอกาสเนี่ยผมเชื่อว่าก็ยังมีอยู่นะครับ ไม่ได้หมดหวัง เพราะว่าตอนนี้กสทช.ก็มาแล้วนะครับ ก็อาจจะมีจังหวะในการความคืบหน้าในช่วงถัดไปได้ คีย์นี้ก็เป็นอีกคีย์หนึ่งในการที่จะกระตุกโมเมนตัมของหุ้นสองตัวนี้ เพราะว่าแน่นอนคู่นี้คือ หนึ่งบวกหนึ่ง เป็นสาม ไม่ใช่สองนะครับ ในนี้จะเกิดสัญญาณของตัว synergy แน่ๆ ถ้าทุกอย่างเนี่ยเดินหน้าผ่านได้ ไม่มีใครมาขัดแย้งในเรื่องของข้อกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ย ผมก็เชื่อว่าตลาดจะมีแรงเก็งกำไรในฝั่งของตัวคู่เนี่ยไปได้นะครับ ก็ผมว่า เ volume เข้าราคาหุ้นเบรกเนี่ยแน่นอนก็ถ้าเกิดใครมีของอาจจะดูลุ้นถือต่อได้ใครไม่มีของก็ดูจังหวะในการย่อผมว่าภาพแบบนี้ยังมี room ในการที่จะ กระตุกขึ้นไปได้นะครับสำหรับตัวหุ้นหรือแม้แต่ในฝั่งของตัว Advance ก็ดีเนี่ยภาพรวมของตัวธุรกิจถ้าเกิดมันเหลือจากสามเจ้าไปเป็นสองเจ้าเนี่ยผมว่ามันเป็น win-win ทั้งทั้ง industry นะครับภาพรวมแบบนี้จะเห็นว่า Advance ก็เป็นตัวหนึ่งในการที่จะกระตุกเข้ามาช่วยตลาดเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับก็ยังมีลุ้นในกลุ่มของตัว ไอ ซี ที ที่ยังคงขับเคลื่อนช่วยตลาดเพิ่มเติมครับ
ครับผมเมื่อช่วงแรกเราคุยเรื่องของดอกเบี้ยอ่าพอดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ยวิจิตรมองดูหุ้นในกลุ่มสอง sector แบงก์หรือว่าธนาคารพาณิชย์และกลุ่มของประกันพวกประกันภัยประกันชีวิตนี้อย่างไรครับ
แน่นอนคือวงจรดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับเศรษฐกิจค่อยๆดึงกลับขึ้นมา ฝั่งของตัวหุ้นแบงก์เนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากฝั่งของตัวพวกส่วนต่างของดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากหรือว่าเราเรียกตามศัพท์ว่า net interest margin เนี่ยที่ขยายตัวมากขึ้นนะครับประกันก็ถือว่าคล้ายๆกันก็ได้อานิสงส์เชิงบวกจากเทรนด์ของตัวดอกเบี้ยขาขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับในนี้โซนแบบนี้ผมยังเชื่อว่าประกันอาจจะไซส์ไม่ได้ใหญ่นะครับแล้วก็มีหุ้นหน้าหุ้นที่เข้าไปเล่นเนี่ยไม่ได้เยอะแต่ถ้าเกิดเรา scope มาที่กลุ่มแบงก์เนี่ยต้องบอกว่าแต่ละตัวเนี่ย market cap สูงนะครับแล้วก็เป็นตัวหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนตลาดได้แล้วก็กลับมาดู valuation ของแต่ละตัวเนี่ยผมเชื่อว่าปัจจุบันยังเทรดที่ราคาต่อมูลค่าทางบัญชีเนี่ยไม่สูงนะครับอยู่สักประมาณ ศูนย์จุดหก เท่า ศูนย์จุดเจ็ด เท่านั่นเองยังมี room ในการที่จะไปต่อเลยเนี่ยแบงก์ยังเชื่อว่าเป็นกลุ่มหนึ่งที่ นักลงทุนควรจะต้องมีติดพอร์ตบ้างแล้วก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่จะช่วยตลาดในการ drive ตลาดขึ้นไปเนี่ยในขาถัดไปนะครับก็เราเลือกแบงก์สองตัวตัวใหญ่เนี่ยคงวางไว้ที่ proxy คือ K-Bank นะครับแล้วก็ตัวหุ้นแบงก์ขนาดกลางที่เป็น top pick ของเราเนี่ยก็จะวางไว้ที่ เกียรตินาคินนะครับ เค เค พี นะครับสองตัวนะครับ
ครับผมนะคุณวิจิตรมองดูสภาพตลาดหุ้นวันศุกร์วันพรุ่งนี้นะในส่วนของกรอบแนวรับแนวต้านนี้เป็นยังไงครับ
เอ่อโมเมนตัมผมเชื่อว่ายังมี room ในการที่จะขยับขึ้นนะครับกรอบด้านบนเนี่ยวันนี้ตลาดเปิด gap ลงมาดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้ผมเชื่อว่ามีจังหวะในการขึ้นไป test ตัว gap ได้นะครับก็คือโซนสักประมาณแนวต้านแรกเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง จุดนะครับก็น่าจะปิดได้ในโซนนั้นถ้าเกิดมากกว่านี้ก็วางไว้ที่กรอบสำคัญด้านบนอีกช็อตหนึ่งก็คือ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับก็วางกรอบด้านต้านไว้ หนึ่งหกสี่สอง กับ หนึ่งหกห้าศูนย์ นะครับขณะที่แนวรับเนี่ยผมเชื่อว่ารอบนี้แนวรับที่ ทำงานได้ดีเนี่ยในจังหวะหลุด หนึ่งหกสามศูนย์ เนี่ยจะมีแรงซื้อกลับจากเนี่ยกรอบระยะสั้นๆเนี่ยผมเชื่อว่าตลาดยังมีลุ้นในการ rebound ขึ้นเลยเนี่ยฝั่งของตัวแนวรับไม่ได้ลึกนะครับเอาไว้แค่ หนึ่งหกสามศูนย์ ครับ
ครับผมได้ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอบคุณวิจิตรมากที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนี่คือมุมมองของคุณวิจิตรนะครับเดี๋ยวผมมีต่อสายถึงคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินอีกครั้งหนึ่งสักครู่ครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรพัฒน์ครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับตลาดไทยวันนี้ปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณกรพัฒน์มองดูปฏิกิริยาของตลาดหุ้นวันนี้ที่ลบกว่า เก้า จุดนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าตลาดเองก็ยังคง โดนแรงกดดันเรื่องเดิมนะครับ เรื่องตัวการส่งสัญญาณของ เฟดนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหลังการประชุมเองเนี่ย ในเรื่องตัวการตอบคำถามเอง มันเห็นสัญญาณนะครับว่าประธานเฟดเองค่อนข้างจะโน้มเอียงไปทางที่ เห็นแรงกดดันด้านเงินเฟ้อแล้วก็การปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินเร่งขึ้นนะครับ หลายอย่างคลุมเครือแล้วก็ดูเหมือนจะเร่งกว่าที่ตลาดคาดก็เป็นที่มาว่า ภาคเช้าวันนี้เราเห็นเลยว่าตลาดเองเบี่ยงลบรุนแรงมากนะครับ ตลาดหุ้นพวก North Asia นะครับที่มีโครงสร้างหุ้น tech เยอะๆ อย่างนิกเคอินะครับเกาหลีนะครับพวกหังเซ็งพวกเนี่ยปรับฐานแรงนะครับ ส่วนบ้านเราเองเนี่ย ถือว่าลงแรงไหมนะครับช่วงช่วงแรกก็ต้องบอกว่าลงค่อนข้างแรง แล้วก็มีภาพของตัว technical rebound ขึ้นมาได้ส่วนหนึ่งนะครับแต่จากเซตเองเนี่ยไป test แถว หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด จุดนะครับ ก็ต้องบอกว่าแรงซื้อกลับก็ยังเป็นหุ้น วัฏจักรนะครับหุ้นพวก value play แล้วก็หุ้นกลุ่มที่ outperform ในปีที่แล้วนะครับแล้วลงมาลึกแล้วก็ภาพ earning ยังดีอยู่เนี่ยก็เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาบ้างนะครับนี่ก็คงเป็นอะไรที่เราคงต้องตามดูต่อว่า แรงปรับสถานะของทุนต่างชาตินะครับหรือทุนไทยเองเนี่ยครับจากจิตวิทยาลบในเรื่องตัว risk off เกิดขึ้นในระยะสั้นตรงนี้เนี่ย มันจะทำให้ตัวตลาดเองเนี่ยเหวี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับเซตเองผมคิดว่ายังคงผันผวนนะครับแนวต้านก็หนึ่งหกห้าศูนย์นะครับแนวรับก็หนึ่งหกหนึ่งแปดกับหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ครับผม
ครับผมเรียกว่าพรุ่งนี้ต้องมีความเสี่ยงมีต้องแบบว่า ระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับคุณกรพัฒน์ครับ
เอ่อจริงผมคิดว่าดู action ของตลาดนะครับต่างประเทศประกอบเนี่ยก็น่าจะเห็นภาพนะครับเพราะว่า ภาพของตัวสินทรัพย์เสี่ยงตอนนี้เริ่มเหวี่ยงเริ่มผันผวนกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจากความไม่แน่นอนว่า สภาพคล่องที่ถูกดูดกลับเร่งแบบนี้นะครับกับฐาน earning ก็เห็นว่าโดยภาพรวมมันก็ฟื้นตัวเนี่ยนะครับฐานของตลาดจริงๆเนี่ยควรจะอยู่เลเวลไหนนะครับซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าการ throwback ของหุ้นที่ มีการอัดหรือว่าดัน position เข้าไปเยอะอย่างกลุ่ม tech เนี่ยนะครับมันมีการปรับฐานที่ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คงต้องรอดูว่า earning ที่ออกมาจะ support มากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนบ้านเราก็หุ้นภาคการผลิตนะครับจะเป็นช่วงที่มีการรายงานงบช่วงถัดไปก็คงเป็นตัวที่เราคงตามดูกันครับผม
ได้ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอขอบคุณคุณกรพัฒน์มากที่ให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรพัฒน์วรเชษฐ์ถือเป็นกระบี่มือหนึ่งนะของโนมุระพัฒนสินเรียกว่าให้มุมมองกันไปแล้ววันนี้เรียกว่าจุใจนะครับกับสองกูรูทั้งกูรูแรกนั่นคือคุณวิจิตรนะกูรูท่านที่สองนั่นคือคุณกรพัฒน์นะครับมาในช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงนะครับเรียกว่าแม้ตลาดจะผันผวนแบบว่าโอ้โหรุนแรงเอาแบบว่า นะเรียกว่าเกือบจะถอดใจแล้วนะพอดัชนีแบบลงไปลึกแตะ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด จุดนะแต่ก็ ตลาดก็สามารถดีดและเด้ง rebound กลับขึ้นมาได้นะครับเรียกว่ามาปิดตรง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด จุดนะครับถือว่าถือเป็น มีเรื่องเหมือนกับเราบีบไปนวดนะเดินโดนเส้นนะมันก็เด้งดึงขึ้นมาอย่างนั้นนะครับตรงจุดนี้นะในส่วนของสี่หุ้นสวิงสวิงตัวแรกนะครับเรียกว่า ถือว่าวันนี้เล่นได้ค่อนข้างแข็งแรงนะเรียกว่านั่นคือตัวของลุสาสิริ ราคาหุ้นปิดที่หนึ่งบาทสามสิบเจ็ดตังค์เพิ่มขึ้นสิบสามสตางค์คิดเป็น สิบจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สองนะครับตัวกิฟต์นะครับเรียกว่าวันนี้ราคาหุ้นปิดที่หกบาทสี่สิบห้าสตางค์เพิ่มขึ้นเจ็ดสิบห้าสตางค์คิดเป็น สิบสามจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนสวิงตัวที่สามนะครับนั่นคือตัวของไทยรีนะครับประกันชีวิตนะครับหรือว่า ที เอช อาร์ อี แอล นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สี่บาทแปดสิบสองสตางค์เพิ่มขึ้นยี่สิบสองสตางค์คิดเป็น สี่จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนสวิงตัวที่สี่นะครับคือตัวของ Asian Property หรือว่า เอ พี นั่นเองนะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สิบ บาทสิบสตางค์เพิ่มขึ้นสี่สิบห้าสตางค์คิดเป็น สี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงส่วนช่วงของ หุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับโดยคุณอภิวัฒน์สวีสิริเวชนะฮะนักเทคนิคของเมย์แบงค์วันนี้ติดภารกิจนะครับเรียกว่างานยุ่งงานเยอะจริงๆนะครับจึงไม่สามารถส่ง สองหุ้นเทคนิคสุดแซ่บสองตัวเด็ดมา ให้ได้นะครับเดี๋ยวว่าต้องมาด้วยนะฮะเรามาฟังกันอีกทีในวันพรุ่งนี้วันศุกร์สัปดาห์วันศุกร์นะสุดสัปดาห์นะของสัปดาห์นี้สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูถ้าเกิดนักลงทุนชอบ ฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดติดตามข้อมูลข่าวสารแบบ เรียลไทม์นะครับสามารถติดตามที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม